ก็เหตุการณ์ตอนเรียนก็น่าจะเป็นการเข้าไร่เพราะตอนนั้นเป็นนักศึกษาป.ตรีไม่เคยทำอะไรแบบนี้แล้วรู้สึกว่าทำอะไรแบบนี้กับเพื่อนๆแล้วมันสนุกดีค่ะมันเป็นแบบประสบการณ์ที่ดีในชีวิต หนึ่งอย่างที่เราจดจำได้มาถึงจนทุกวันนี้เงี้ยค่ะ
เหตุการณ์ตอนเรียนนะฮะที่ตื่นเต้นและน่าจดจำนะครับคงจะเป็นกิจกรรม รับน้องขึ้นดอยครั้งแรกนะครับตอนอยู่ ปีหนึ่งนะครับก็เป็นกิจกรรมที่น่าประทับใจที่สุดนะครับตั้งแต่เรียนมานะครับ
ตอนเรียนก็นึกถึงเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้ก็ยังนึกภาพบรรยากาศมช.เก่าๆนะครับ มีความสุขมาก
ก็คือเมื่อก่อนเราจะมีการจัดละครขยับปีก ที่โรงละครคณะมนุษย์โรงละครนี่เฮี้ยนมากข้างหลังก็จะมี ต้นโพมีอะไรที่ก่อนที่เราจะแสดงเนี่ยเราจะต้องไปไหว้ต้นโพไปทำอะไรประมาณนี้ครับเป็นสายมู
สิ่งแรกที่รู้สึกประทับใจ ก็คือการรับน้องขึ้นดอย นะครับ ในสมัยก่อนนั้น ก็คล้ายๆกับปัจจุบันนะครับ แต่ว่า มันจะมีความเขาเรียกว่าไม่มากนักศึกษาไม่มากเท่ากับปัจจุบัน การที่เรารู้จักกันเกือบ จะ ทุกคณะนะครับ ก็ทำให้เกิดความสนุกสนาน
เวลาวิศวะกับเกษตรต่อยกันเราก็มายืนเชียร์
น่าจะเป็นรับน้องจังหวัดมากกว่า ครับเพราะว่ามีความเข้มข้นกว่ารับน้องมหาวิทยาลัย ครับผม โดยเฉพาะรับน้องรถไฟ น่าประทับใจ
ก็จะเป็นเหตุการณ์ตอนรับน้องขึ้นดอยนะครับผมที่ว่าคณะเกษตรก็จะมีการจุดประทัดแล้วก็จะ วิ่งขึ้นแล้วก็วิ่งลงครับผมครับ
เป็นกิจกรรมอาสาค่ะ กิจกรรมของชมรมกลาง ชมรมโรตาเล็กค่ะ
ก็ถ้าคิดถึงมชก็สัญลักษณ์ของมชก็คืออ่างแก้วนะคะแล้วก็Ecomatic ของเราก็คือเป็น Green Ecomatic นะคะในแบบคณะแล้วก็ campus ด้วย
พูดถึงมชนะครับก็คงนึกถึงกิจกรรมที่หลากหลายนะครับในการเรียนในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับเราไม่ได้มาเรียนเพียงแค่เอาความรู้วิชาต่างๆที่ มหาวิทยาลัยได้ถ่ายทอดให้เรานะครับแต่ว่า สิ่งที่สำคัญนะครับในระดับหนึ่งอาจจะเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้ก็คือกิจกรรมนะครับทำให้เรามีเครือข่ายนะครับมีเพื่อนมีฝูงนะครับหรือว่ามี กัลยาณมิตรที่ดีนะครับซึ่ง ก็ทำให้เราได้รู้จักเพื่อนที่ หลากหลายคณะนะครับทุกๆคณะเลยนะครับครับผม
นึกถึงมช.ก็นึกถึงลูกช้างนะครับ ที่บ้าน Family ทั้งหมด ลูกช้างทั้งหมดครับ
พูดถึงมชผมนึกถึง บรรยากาศของธรรมชาติเนาะเพราะเป็นมหาลัยที่ สัมผัสใกล้ชิดกับธรรมชาติมากที่สุด
พูดถึงมชเนี่ยผมนึกถึงว่ามันเป็นบ้านหลังที่สอง
ประทับใจ ดอกทองกวาว
พูดถึงมชคิดถึงอะไร ส่วนตัวมาครั้งแรกพูดถึงมช จะคิดถึงดอยสุเทพอย่างเดียวเลยทำไมไม่คิดถึงมช เพราะว่าเป็นคนชอบขี่มอเตอร์ไซค์นะครับเวลากลับมชกลับไม่ถูกก็จะมองดอยสุเทพอย่างเดียวเลย
หอนาฬิกาสีขาวผมเพราะว่าตอนนี้มีคนไปทาสีของเขาเป็นสีม่วงนะครับ แต่ก่อนเป็นสีขาวทั้งอันเลยครับผม
นึกถึงมช.ก็จะนึกถึงมิตรภาพค่ะเพื่อนจากหลากหลายที่นะคะที่มาอยู่รวมกันนะคะแล้วก็เมื่อจากกันไปแล้วเนี่ยก็ยังคงติดต่อหากันอยู่ค่ะก็รู้สึกดีที่เรามีเพื่อนแทบจะทุกๆภาคของประเทศไทยเลยทีเดียวค่ะเพราะว่าเรามาเรียนด้วยกันที่นี่
สิ่งที่พูดถึงมชที่นึกถึงมชเลยนะคะก็คือมิตรภาพค่ะเพื่อนค่ะ การทำกิจกรรมร่วมกันค่ะสนุกค่ะงานปอยต่างๆค่ะสนุกค่ะ